สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องหนุ่มอ้นอีสานยุคใหม่ครับพี่น้อง มาครับวันนี้เข้ามาจอนป้านะครับเด้ออันนี้คือจังเป็นเฮือนป้าเลยนะครับนี่ อ่า ขึ้นไปอยากแนมจากด้านบนครับเห็นปลาพวกปลากดปลาเหมือนเหมือนเป็นปลากลุ่มนะครับเด้อมันแต่มันตัวหน่อยๆแน่โอ้ยมันหลอดด่างเท่านั้นแหละปลาหน่อย อ่าอันนี้คือคือเฮือนมันเลยครับด้านหน้าที่เป็นน้ำตกน้ำไหล <laughs> เฮือนในเฮือนมันเลยเด่น เอา มีคนใส่เบิ้งด่างก่อนมองว่า ทีทีสมัยตัวใดมันหลอดไปก็คือปล่อยมันไปละอ่ะตัวตีมันแบบมีใส่ยังไงที่มันคาด่างได้คือเอาตัวนั้นละ
เอาน้ำไปมันปล่อยไปมันก็ไม่งมดัง
เออ ค่อยๆไปไม่สุดแล้วละบ่โดนดอก นั่นแหละมันจะมีอีกหม่องนึงคือคือปูนกันไว้อยู่สูงกลางๆนี่ครับก่อนบ่ท่านอ่าสิบ่ถึงน้ำตกเด้ น้ำตกอยู่ด้านหน้านะครับ
น้ำตกหรอกน้ำนี่มันมัว
คนอยากจับเบิ่งก่อนได้มันเป็นป้าอีหยังอยากเห็นก่อนจะโตก่อนนี่ ลอยเป็นฝูงเป็นฝูงเลย
มันสิออกมาเร็วแต่บ่ ตกบ่ตกใจบ่
ถ้า เสียงกล่องขออภัยด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อเนื่องจากเป็นคนที่ทำเนี่ย จับได้เลยบ่ป้าหยัง บ่ดูหน่อยตีนนาน สิบ่ได้เลย ต้นหน่อย ของของเนี่ยของในอุ่นนี่
ของท่านเผาดึง
ไป สิถึงแล้วครับ ค่อนข้างในสถานที่จังซี่ค่อนข้าง ค่อนข้างอันตรายนะครับเด้อเนื่องจากว่าด้านบนจะบูมีคนเอาหินเอาหยังถิ่มลงมาบ่ เอาแก้วเอาหยังจังซี่ เออย่านคนแบบทุบขวดทุบหยังวัยรุ่นทุบขวดจังซี่ อย่าอย่ามีแบบนั้นครับอันตรายอยู่ครับ อ่าเดี๋ยวเพิ่นสิวานหม่องนี้สิมีโต้อยู่หม่องนี้ครับนี่ต้องหมองหม่องนี้เดี๋ยวเพิ่นวานพร้อมๆกันเด้อ เอาเด้อเอาพร้อมแล้ววานเลย อ่าหนึ่งสอง <laughs> บานไม่พูดแน่ตอนนี้ดิอีกพื้นนึงครับ โอ้เดิน
เราบ้านหลวงพ่อทัดเนาะ
<laughs> โอ้ข้าง นี่ต้นนี้ครับมีสองตัวด้วยครับเด้อนั่นน่ะติดแล้วไหนนะต้นหน่อยนึงนั่น โอ้มันตะเกียว อืมครับอันตรายครับตรงนี้ครับ มา ถือไปเลยบ่โอ้นี่นี่นี่มันก็ขาวอยู่นี่ นั่นติดแล้วนั่น ขาวเลือดแล้วครับแก้วหลายครับ ยังคอยเด้อแก้วหลายเด้อ มาครับแนมไปเห็นขาวๆบ่ครับนั่นป้าเลยครับมันติดอ่ะโอ้นี่นี่นี่โอ้เป็นฝูงเลยนี่นี่ นี่เป็นฝูงเลยนี่นี่ โอ้ เป็นฝูงเลยพวกนี้นี่
เกี่ยวเด้อเกี่ยวเด้อ
โอ้มีหยดเหล็กแหลมเด้อมีหยดเหล็กแหลมมันนี่โอ้เหล็กอันนี้อันตรายนี่
โอ้มีมีกันไปเลย
ผู้ใดจะเหยียบอันนี้หน่อยเนาะเหล็กอันนี้พับอะไรได้นี่ แหลมสั้นแหลมนี่ มันนี่ระวังเด้อนี่
นี่กันมาช่วยก่อน
เดี๋ยวพลุงจับเบิ่งแต่เรื่องเส้นนะ บ่ บ่ใหญ่กว่าซิวก็มีอยู่ฝูงมันน่ะฝูงใหญ่ฝูงปลาใหญ่ๆน่ะ
นั่นอีกขวดนึงแล้ว
คนที่สามเหรอ ของดี
มันต้องมีกี่ฝุ่นเว้ย มันเขากินเหล่าเว้ยกี่ฝุ่นเว้ย
หมายนี้อันตรายครับปลาหลายก็จริงนะครับเด้ออันตรายครับเป็นพวกปลาซิ่วหน่อยนี่ แล้วก็มีปลาเอียงน้ำสักอย่างเนาะ จะได้บริวารเส้นน้ำตกกันเนาะน้ำตกเหมือนกันครับเนี่ย เอานะครับนี่ โอ้โห เกี่ยวหลายแห่งครับ งอเฮาขึ้นแล้วครับนั่นพื้นนี้น่าจะเป็นปลาซิวเท่านั้นแหละครับนี่เป็นปลาซิวอ่าว
ซิวรอดหรอกมืดมืดหรอก
แน่ไปใส่เอากันปลาซิวขึ้นหลายๆอยู่
รอด
รอดเลยนะ
รอดรอดรอด
นี่ถ้าสีเห็นก็คือพื้นนี้ครับ เออพื้นนี้ก้มหินอยู่นะครับเด้อ
ป้าผมไม่หลายป้าป้า
ป้าหลายอยู่
ฮะ
หลายป้าป้าหลายป้า
ปลาไหล
นี่เหรอป้านี่
ไปเอาขึ้นมาบัง
เอาเสียวขึ้นได้
ป้าบอกเอาต่อต่อมึงเก็บโตบัง เออนี่แสดงว่าเขานั่นฟุ้งนี่เขาอยู่ จะได้เรื่องจะได้มึงนีนี่วะนี่ จะได้พูด
ก็ละหุ่นเนาะ
<laughs> ครับพื้นนี่ครับป้าเขานะครับเด้ออีกพื้นลุงออกบ่เขาครับเป็นวันอันนี้พื้นนี่เป็นเปิดหินเอาแต่ค่อนข้างอันตรายเลยครับ หมูนี่อันนี้ก็มีหลายว่า
ไหนก็ก่อนก่อน
ตัวงามอยู่เลย
นี่ก็ได้
จะได้จะได้เลย แต่เฮามันค่อนข้างอันตรายครับน่าจะได้พ่อแค่ทีเดียวนะครับบอกบอกกล้าสู้เลยครับทั้งแก้วทั้งลวดทั้งหยังแมนเบิดเลยครับเด้ออันคนที่เขากินอยู่ข้างบนก็ถิ่มลงมาเลย อันตรายเองครับบอบอกล้าเล่นเลย แต่พวกน้ำตกตัวนี้วังเขายืนเมืองข้างบนนี่ครับบ้าอยู่นี่น้ำตกตัวนี้แหละเต็มเลย
งานอยู่ พระชิวบอก
นะ
ถือว่าที่ออก
ซิวอ่าวที่
ว้า
เออแม่นโอ้ย
ป้าขาวป้าป้านี่ป้ากุลาบน้อย
ซิวอ่าวแล้วหางดำนี่
ที่ว่า
อืม
โอ้ยออกทางนอกออกทางนอกออกทางนอกแหออกทางนอกแห
แม่นอยู่แล้ว
หลายเด้อ
ไม่ออกทางนอกแหเลย ออกนอกแหเลยแห
นี่ อ่า
นี่บ่จิป้า
นี่คือป้า
เออปลาซิวก็ติดอยู่เออปลาอันนี้ก็ติด
ป้าติดอะไร
อ่า
นี่ขีดทั้งปีมือเขาเป็นยังไง
ไหน
นี่
แต่
นี่ครับนี่เออ
ปีปีมันยังไงนี่จะป้าด้วย
ติดอยู่ เออไปเดี๋ยวไปเบิ่งนั่นพุ่นโอ้นี่ครับมีอยู่ครับนี่ โอเคพื้นนี่แสดงว่าถือพื้นนึงครับนี่เป็นขาวเลยนี่
ไอ้บ่ ไอ้ว่า
เป็นปลาซิวอ่าวกับผมปลาคุล่ำหน่อยครับ
สร้างสร้างสร้างเนาะ
ว่าแต่สิเป็น อันนั้นต้นลุดเออว่าแต่สิเป็นปลากุมบ่แม่น
สร้างมันต่างสร้าง
โอเค
อะไรนี่ต้มตัวบ้านนี่เนาะปลาว่าแซ่บ
<laughs> ว่าแต่สิได้ปลากุมครับบ่แม่นแสดงว่าเป็นปลานี่ล่ะปลาคุล่ำหน่อย ไปเดี๋ยวขึ้นไปเปิดเบิ่งด้านบน
หลายเด้อ
เออ งามๆอยู่
แหมคุณพอตั้ง
ไถ สั้นๆลงเบิ่ง
อย่าเบิดหลงคอย
<laughs> น้ำพุ่นไอ้ป้าน้ำ
ป้า
พุ่นสั่นลงน้ำพุ่นสั่นลงน้ำพุ่น เอ้า
ป้าถึงอย่างไง
หัว
ป้าถึง
ปรากฏ
โอ้โตเห็นนั่นล่ะ
เออ ปรากฏ อีนี่ตัวเห็นตอนที่ว่าเห็น เออปรากฏ ตัวที่ว่าลุงเหงานะวันนี้ตัวนี้ปรากฏ
แจ้งแค่เจอเลยป้าอัน
เออ
ต้มแกงเลย
ข่อยไปเวียนซื้อในตลาดเขาบอกเกี้ย ขายกิโลละร้อย
ป้านี่บ่
แต่เบิ่งว่ามันสั่นลงได้
แซ่บเด้
นี่อันที่เห็นมันฝูงจังซี่นี่นี่ฝูงนี่เออนี่ฝูงปลาอันนี้ นี่ นี่ฝูงปลานี่ ที่แนมเห็นนี่มันตัวใหญ่เด้ยังวะ
จอมันขึ้นแล้วจอมันขึ้น
เป็นฝูงเป็นฝูงอยู่
เดี๋ยวเจ้าให้ตำรวจจิตเจ้า
เพราะว่าฝูงปลาซิวก็เห็นฝูงปลาซิวอยู่
ลูกต้องเอาบ่โอ้ยแต่ละนี่
มัน
ให้หมอข้าวสารก่อนอุ้ย
เหล้าบ้าบ้าเอ็มร้อยบ้า
ไอ้นาง อุ้ยสายไฟคือหัวอุ้ยโอ้เขาตัดเลย
ปตาดบ่มีดอก
อืม นี่ครับป้าอันนี้นะครับเด้อเดี๋ยวแนมจากด้านบนลงมาเมื่อกี้มันตัวใหญ่เด้นี่ป้าเอียงนี่ เอาป้าเอียงนี่ นี่ครับนี่ป้าเอียงนะครับนั่นนี่
ลูกปลาอีไทย
โมเมน
อ๋อ
จะป้าเอียงดอกบ้านนี่
งูอะไร
ฮะ
งูยังงูงูงูติด ว้ายมันเป็นงูสายไฟ
ครับหัวครับ
เออแล้วก็ขาวเลยเห็นบ่ นี่
ล้างเอาดีๆก็ใส่หม้อแกงพดโยนใส่กินเลย
เบิ่งครับ มาขี่ลายบ่แม่นได้แต่เบิ่ง บ่ซื้อโตเก็บ
โต้อะไรเกี่ยวพ่อลอย
เออนับโตได้กี่พอร้อยแล้ว
ลอยอยู่แต่มันลอยมันบ่ได้พก
เอามันถือโอนสิเริ่มเก็บไปเบิ่งครับเด้ออันนี้เป็นปลาคุยลามครับ นี่แต่ปลานี่โอนบ่หูเป็นปลาอีหยังนี่ กำลังเห็นนี่แหละ
ไรปัญหาเสียอะไร
ก็บ่เคยบ่เคยเห็นผู้เดียวได้นั่น
เออ
เออปลาสูตรก็บ่แม่น
แม่นอยู่อะไรมาให้ได้หลายเจ้
มันไปวันตุ่มขึ้นเนี่ยมองนึงนั่นแน่ๆนั่น แน่ๆอันเมื่อกี้นั่นมองมันได้
ไล่บวกไล่ไล่ไล่ตุ่มเลย ไล่ตีตุ่มเลย
เฮ้ย
นั่นบวกกันละบวกตัวละ
ฮะ
ไล่จะบวกปุ่มพิเศษ
บ่ไล่
ไอ้มองได้
นี่ นี่นู่น
โอ้
ไล่
โอ้ยจอเนาะหินเนาะ
หัวอันเพิ่นกับคนจากกันเลย
ยาวได้
ปล่อยมาปล่อยมาเสียคนที่ต้อง
ได้ได้ละ
อืม
ได้แล้วครับนี่
เราจะเก็บป้าเลย
น้ำบวกเครื่องก็จะไหลไม่ได้ถึงกัน
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ตีอาบิด
สรุปแล้วเป็นปลากุล่าม เป็นปลากุล่ามตัวสิได้ปลาจีนปลาหยังบ่แม่นนะเป็นปลากุล่าม
พี่น้องพี่น้องนี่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 
เออ
โสมโสมเลยพี่น้องโสม
หมักอย่างดี
มักไว้ใต้น้ำ ปีกลัวเด้อพี่น้องกินลงกินลง
ดู โอ
อาสิปากเบี้ย้วก็บ่จัก
ไปเก็บมาเนี่ยนะไปเก็บมาในไฟดิ อุ้ยอ่ะ
โสมเลยพี่น้องกินไปเราขวดนึงนี่ขวดนึงพี่น้อง
มันใจบ่เป็นสมก็บ่เห็นมีสลัก สลักละลาย
แน่กับหายจัง อันพบพลูก็เห็นมันจะหลายจิ
เออนี่เป็นเป็นถ้วยเดี๋ยวนี้มัน
หลาย
เนาะ
พื้นน้ำเพิ่นได้เก็บมาใส่มันบ่
ยัง
น่ะแสดงว่าป้าคนละผืนคนละผืน
เอาแหไปจุ่มล่างไงเว้ยเว้ย
หายไปสิ
นี่นี่มันลงป้าอย่างนี้ นี่นี่ ยังป้าเอียงยังวะ
คล้ายๆป้านป้าเต้นเต้นหัวไป
นี่นะป้าที่เท่าเนี่ยเห็นนี่
เต็นของของเลยป่ะป้าป้าป้าสุดใกล้พัน
นี่นะที่เท่าเนี่ยเห็นอยู่ในน้ำตกอ่ะป้านี่แหละ
โอ้ย น่าเหยียบแล้วเก็ตเลย
เอาใส่เอาใส่
ล่างออกกับแกงทั้งตู้นี่เลย
เออ
ไม่ต้องตัดเครื่องหมดแล้ว
แหวะแหวะ
บ่แหวแล้วเด็ดเด็ดแต่หัวออกแกงเลยนี่
บังบังบัง
โอ้ย
เรียนหัวที่ใต้ลำบาก
แกงตึ้งหัวเลยบ่
ปลากุลาม
เอาหมดแดงส่งใส่เลยนี่
กินกับลีโพ
กับกับไก่สูง
กินกับเสือมือ
แกงไหนก็สิบ่เบิ่ง
นี่ครับพื้นตอนนี้พื้นนี้นะครับเด้อนี่
นี่พื้นนี้พื้นนี้ครับ
พื้นนี้อู้ได้อยู่สองกำอยู่ครับ
นี่เอออ่ะ
แล้วนี่ถือพื้นเดียวเอ้า
เนี่ยเก็บ
เจ้านั่นติดใจฮอตเหล่าขาวยังบ่หันบ่ใส่ขนาดยังบ่ใส่ยังบ่หันกิน
นี่แกงผมผมเอง
คนนี้สิยาก
นี่เอาลงซื้อมั้งนี่ตัวนั่นตัวนึง
เอ
เอออันนี้ละ
อ นี่ป้านเนี่ยเห็นจากสะพานลงไปว่า
เออ เออ
ขันมันมันถึงสิหลายอยู่หรอกพี่น้องจากป้าอีหยังวะ
ว่าเจ้าป้านี่แหละ ว่าเจ้าป้านี่แหละมันเป็นป้าใดป้าหน่อยซ้ำ
ป้าสูตร ป้าสูตรใกล้พัน
ซื้อแค่พัน
น้ำเพิ่นได้หรอ
เดี๋ยวถ้วยหนึ่ง คนตกคนตกปลาก็หลายแล้วเด้อคนนั่งตกปลาอยู่เต็มอยู่
ตัวหนึ่งโอ้ยอาปากอยู่
เดี๋ยวสิเอาไปกับเขากินครับ อ๋อ
เอาพี่น้อง
นี่ครับพี่น้องครับเมนูเฮาสองเมนูครับโดนโดนเฮาได้กินจี่จ้วดเลย
มันโดนเที่ยงแล้ว
โดนโดนแห้งเลยโดนแห้งเลย
โดนโดนโดนเจอหรอ
เถือไม่ได้ย่ำกลับเลยกลับเลย
อันนี้ว่าแม่นจี่จ้วด บ่มีน้ำ
เออ
เอาแบบแข็งๆ
ออกไปออกออกไปส่งส่งก่อยหอยหอยหลายดิเออ
เอาลองกันลองกันลองดิแซ่บๆบ่
ป้าหน่อยมาเด้อครับพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับเด้อ ดูเลย
ที่เดี๋ยวไปใช้ตอกพุทธาหรอก
<laughs> ที่เด็ดบ่ได้หาเลย ว่า มันนี่ได้ แกงปลาซิว
แกงแกงแกงปลาซิวขาวเพิ่นว่า
ปลาซิวเอา
ติดป้าเฮียพี
ว่าน้ำหอนโอ้
ได้หมดเลย งานเฮียพีมาเอาเว้ย
มันคนสีเบิ่งสองแสนกว่าหมดเลย
แกงในยามไหนคือเย็นวะ
เออ
อืม เห็นพอปลาซิวมันตายแกงแกงมันเย็น
อืม
นี่ผมหอย
นี่มันมาหอยเลย
อืมแกบอกว่าเลย
ซอยตอนหน่อยๆพร้อม อืม ซอยหน่อยๆพร้อม
บ่เผ็ดเนื้อบ่พริกหน่วย ก็ว่าเผ็ดปานนี้ละ มันบ่มีสมเนาะ มันบ่มีอันนี้เนาะ
อืม
มันบ่มีอัน
ไปดูให้ใส่ สอนยาดิทีนี้
เนาะ
เอาตกตากเอาปลาแม่มันลอยกลัวตอนเลย แม่
เอาเอาแล้วนี่
เอาเลย
เอาอากาศเอาเอามาหน่อย ฝนสิมา
มันเบิดแล้วบ่พุ่น
มาแล้วมือก็ลบเวยละ
ป้าขึ้นมา
ปลาลง
ถ้วยถ้วยละยี่สิบบาทกันตัวใหญ่ซ้ำก็ซื้อเลยก็ซื้อ
ฮะ
ถ้วยละยี่สิบบาท
ซื้อเขาซื้อแล้ว
อยากอยากมาซิวน้องรอเมียม ที่ตัวเขาเรียกผมมือ
อืมนี่ปลาซิวอ่าวเนี่ย มันมีปลาซิวอ่าวด้วย
不是เอาที มัน不是เอาที
นั่นแหละมันว่าเมมมันมีปลาซิวอ่าว
บ่ผมเนาะไปซื้อทางแดงเนาะซื้อนี่เนาะ
พอดีกำลังจะเสียบ
มันมันมันบอกผมไปซื้อหน่อยนะ
โอ้ยังหลายเด้อพี่น้องเลยนี่เอา
ตามลงมาตอนนั้น
ตอนนั้นเราลงมานี่น้ำหมอก็หลายแห้ง มันจะป้ามันว่า ลูกแม่เดียวกันเอาหลุดสอกันเบิด มันว่าเอาตะแกรงขัดไว้หลุด ปั้นหัวหอม พอกันเบิดเลย
เด็กป้ามาอายุหกสิบกว่าปีมีมีเด้อเป็นป้าซิว
น้อ ถือปลาซิวได้กินพร้อม นะ
ติดปลาซิว
ถือปลาซิวได้กินหอดเสียงสูงในท่อ
ฟังป้าเหียเจ้าป้าเหียห่างเจ้าบ่ได้พอกินได้มื้อนี้บ่ได้ปีเด้
เอาตัวปลาซิวพี่น้องมึงเนี่ยนี่ตัวปลาซิว
อืม
ไปซื้อเอา
ปลาซิวมันเกิดดุน
เจ้าจะกินข้าวปลาโต้จิ
นี่ตัว
เจ้าจะบ่ดีแห้งหลาย
กับมือสีก็อุ่นเลยเถอะ
เอาเจอครึ่งเอาพละครึ่ง เอาจะไป เอาไข่เอาแม่มันอยู่
นี่ก็ถือมันมันเหงา
ไปปล่อยให้สามเกิดบ่
เดี๋ยวปล่อยหน้าๆเบิ่งครับใหญ่
นี่ก็ถือมัน
นั่งอยู่ป่าหากล้วยมันจะไปตึก
ไปหากล้วยมันเป็นแผงเลย
เพียงเลยละ
เดี๋ยวไปเห็ด
เปิดไปอีก ไปหากล้วย
เพียงแต่มันมีนอกมันมันมันมีนอกคือแหลกตัว
ว่าตึกบ่ได้ปีนี้เฮาได้ป้าหากล้วยอยู่
แล้ว ข้อผู้แดงก็มี
ปลาอีหยังเขาเอิ้นปลาเข็มนั่นแกงแซ่บอยู่เด้อ ผิวๆก็เด่น
มาจุดสูง
เออเขาเอิ้นปลาเข็ม
ปลาเข็มของมากินไหนมันใส่ขาด
สู้ใส่
นี่เจ้าแนมเห็นเอากินแหน่ป้า ข่าวเจ้า เขาใส่แต่คนหมูยังบ่แตกอยู่
เนี่ยบ่ได้เห็นวันนะเอาเดี๋ยว
มาคิดดิ
อืม
ป้ากี่เงี้ยเนาะ
ป้ากดหัวกดหัวใหญ่นี่
ป้ากี่เงี้ย
กดหางใส
หัวใหญ่ตั้งแต่โตบ่มีเนื้อพ่อแม่
มันอร่อย
ป้าขี้เงียมต้องไปพุ่น
ก็เงี้ยแบบมัน เนาะ
ราศี ตอนคำก็ถึงเนี่ย
บ้านต้องใกล้
ต้องใกล้
ไม่สองเชียวกับพ่อใกล้พ่อใกล้ต้อง
ใกล้พันเลย
ไก่ปะตองหมดเลย
น้ำที่หัวคอดีร้อยแล้วเหลือ ยางบ่ได้
อืม
มื่น
อืม
เฮ้ยไปตามเองเนาะ
โหดเลย